สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกันยายนปี 2565 นะคะ การดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางนะ อยากจะให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังค่ะนำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ไปวางแผนให้เข้ากับชีวิตของตัวคุณเองได้เลยนะ และก็อยากจะให้ทราบกันอย่างนี้ค่ะว่า สิ่งที่สำคัญมากกว่าการดูดวงคือการกระทำของตัวคุณเองนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเช็คกันแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าในช่วงเดือนกันยายนปี 2565 นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ คุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ ในขณะนี้ดาวพระอังคารโคจรเล็งลัคนานะคะ ก็ต้องบอกว่ามีหลายเรื่องหลายราวเลยทีเดียว เพราะว่าตำแหน่งที่ดาวพระอังคารได้ก็เป็นประเกษตรด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวพระพฤหัสนั้น ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ ได้ทำการโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ ซึ่งปุตตะก็หมายถึงบุตรบริวารหมายถึงสิ่งใหม่ ปุตตะหมายถึงการลงทุนค่ะ ปุตตะหมายถึงความรัก หมายถึงช่องทางการทำเงินใหม่ๆนะคะ หมายถึงงานใหม่ก็ได้เช่นเดียวกัน ชาวลัคนาราศีพิจิกก็มีโอกาสที่จะเกิดช่องทางในการทำงานใหม่ๆ ใครมีไอเดียอยากจะพัฒนางานของตัวเอง สามารถที่จะริเริ่มได้ในช่วงนี้ หรือใครที่ยังไม่มีงานนะคะ ก็สมัครงานได้เลย มีโอกาสที่จะได้ เพราะโดดเด่นมากเลยนะ ดาวพระอาทิตย์ เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณ ก็ได้โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการงานนั่นเองค่ะ ตั้งแต่วันที่ 17 สิงหามาจนถึงวันที่ 16 กันยายนเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนนี้ การงานของชาวลัคนาราศีพิจิก มีโอกาสที่จะขยับขยายก้าวหน้า มีโอกาสที่จะรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น ใครตกงานว่างงานสมัครงานได้เลยนะ มีเกณฑ์ได้งาน มีเกณฑ์ได้เซ็นสัญญา มีเกณฑ์ที่จะได้ เขาเรียกว่าไปพูดคุยไปสัมภาษณ์ลักษณะนี้นะได้งานที่คุณถูกอกถูกใจด้วยหรือหยิบจับงานออนไลน์ก็มีโอกาสที่จะมีผู้ติดตามมีคนรู้จักมีชื่อเสียงมากยิ่งขึ้นชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่มีงานทำอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะใครที่ทำการค้าการขายนะช่วงนี้คล่องตัวเลยค่ะคนที่เป็นพนักงานประจำพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศนะคะมีโอกาสที่จะได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่เพราะดาวพระพฤหัสก็มาอยู่ในเรือนปุตตะนะคะเขาจะเมตตาเอ็นดูรักใคร่คุณดีนะถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้บังคับบัญชางานเป็นหัวหน้างานคุณจะมีบุตรบริวารคุณจะมีลูกน้องที่คอยเป็นไม้เป็นมือให้กับคุณอย่างดีเช่นเดียวกันเป็นจังหวะดีๆเกี่ยวกับเรื่องการงานสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้ายด้วยนะคะโยกย้ายในที่นี้อาจจะเป็นการโยกย้ายสถานที่ทำงานย้ายแผนกย้ายตำแหน่งย้ายสาขานะชาวพิจิกมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้คุณอาจจะได้มีการเดินทางมาอยู่อีกที่หนึ่งเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่เกิดขึ้นในระยะนี้ด้วยสำหรับชาวพิจิกนะอาจจะได้ไปท่องเที่ยวแล้วหลับนอนที่อื่นหรือเปล่าหรือว่าอาจจะกลับบ้านต่างจังหวัดหรือว่าจะต้องประจำอยู่ที่ใดที่หนึ่งเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะมันจะมีโอกาสในเรื่องของการย้ายสถานที่อยู่หรือย้ายสถานที่ทำงานเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในด้านการเรียนนะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่ยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่จะได้ครูอาจารย์ที่ดีจะได้เจอกับคนที่รู้จริงคุณสงสัยคุณติดขัดคุณมีอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องการเรียนในด้านใดนะคะในหัวข้อใดก็ตามแต่ จะหาทางออกได้นะชาวพิจิกนะจะมีสมองดีนะในช่วงนี้คิดอ่านได้เขียนได้คือสมองปลอดโปร่งเรียนรู้สิ่งใหม่รับข้อมูลได้เร็วความจำดีนะคะคือโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนหรือโอกาสเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันนั้นค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะใครที่ต้องมีสอบชิงทุนหรือสอบบรรจุต่างๆนานาก็ลงมือได้เลยนะคะ ดาวพระเสาร์ทำมุมโคจรโยกหน้าดวงชะตาอยู่ในเรือนสหัชชะแล้วก็อยู่ตั้งแต่วันที่5ธันวาคมปี63มาจนถึงเดือนมีนาคมปี66คุณจะมีเกณฑ์ได้ใกล้ชิดกับเพื่อนกับญาติมิตรมากขึ้นนะคะเป็นระยะเวลา2ปีกว่าที่คุณจะข้องเกี่ยวกับเพื่อนฝูงมากๆเลยไม่ว่าจะข้องเกี่ยวโดยการมาอยู่ในบริเวณละแวกเดียวกันหรือว่าเป็นลักษณะของการพูดคุยโทรหากันบ่อยหรือเป็นลักษณะของการอยู่ใกล้กับญาติพี่น้องมีการช่วยเหลือเกื้อกูลระหว่างกันคุณและเพื่อนคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีสังคมมันจะมีกลุ่มก้อนมันจะมีความ ไปมาหาสู่กับผู้คนมากขึ้นนะสำหรับชาวพิจิกมักจะเป็นแบบนี้ในระยะนี้นะคือมีมิตรมีญาติมีคนหวังดีได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีได้มีเพื่อนที่ดีได้มีญาติที่ดีนะคะเจอกับสังคมที่คุณอยู่ด้วยแล้วสบายใจเป็นประมาณนี้เลยนะคะมีเพื่อนใหม่มี connection ใหม่เข้ามาเกื้อกูลต่องานและเกื้อกูลต่อ ชีวิตของคุณนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการกระทำนะแต่ต้องระมัดระวังนิดนึงการเงินของคุณอาจจะมีเกณฑ์คลาดเคลื่อนใครที่สัญญาอะไรกับคุณไว้ว่าเขาจะจ่ายเงินให้วันนั้นวันนี้อย่าเพิ่งไปไว้วางใจนะมันมีเกณฑ์ที่จะถูกเลื่อนถูกคลาดเคลื่อนไม่เป็นไปตามนัดไม่เป็นไปตามสัญญาแต่ถามว่าได้ไหมได้ค่ะแต่อาจจะช้าหน่อยถูกเลื่อนหลายรอบหน่อยรอบ2รอบประมาณนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเงินจากการทำงานหรือว่าเงินจากลูกค้าอะไรต่างๆนะมันมีเกณฑ์ที่จะคลาดเคลื่อนไปก็ให้ทำใจแล้วก็วางแผนในเรื่องของการเงินนิดนึงถามว่าเขาโกงไหมไม่ถึงขั้นถูกโกงนะชาวพิจิกนะไม่ได้ถูกโกงแต่ว่าอาจจะคลาดเคลื่อนนะคะอย่างที่บอกกันไปรายจ่ายมีเยอะไหมก็ถือว่าทรงตัวค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกก่อนหน้านี้คุณจ่ายมาเยอะแล้วในเดือนนี้ทรงตัวนะคือรายจ่ายมันมีเป็นปกติแต่มันไม่ได้มีอะไรพิเศษขึ้นมาเท่าไหร่อย่างเช่นในเรื่องของสุขภาพหรืออุบัติเหตุหรือในเรื่องของของเสียของพังอาจจะไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะมันก็จะจ่ายไปกับรายจ่ายปกติที่คุณมีไม่ว่าจะเป็นค่ากินค่าอยู่งวดบ้านงวดรถต่างๆนานาเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่จะต้องจ่ายอยู่แล้วถูกไหมคะแต่ถ้าเป็นพวกของเสียของพังภายในบ้านต้องซื้อของใหม่อันนั้นชำรุดอันนี้พังอะไรอย่างเงี้ยอาจจะน้อยลงหน่อยนะก็ใช้จังหวะนี้ในการเก็บเงินเก็บทองด้วยสำหรับชาวพิจิกนะคะ ท่านใดนะคะที่ต้องการจะโยกย้ายงานในเดือนกันยายนนี้ถามว่าโยกย้ายได้ไหมได้ค่ะดาวการงานยังได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งแต่ขอให้รีบกระทำในช่วงครึ่งเดือนแรกขอย้ำกันอีกทีนะในช่วงครึ่งเดือนแรกก็คือ1ถึงวันที่16กันยายนที่ดาวการงานเป็นเกษตราธิบดีนะคะจะรีบทำอะไรจะปรับแบบแผนอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการงานให้รีบจัดการค่ะตัวคุณนะคะดาวพระราหูโคจรเป็นอริต้องระมัดระวังอย่าทำอะไรผิดกฎหมายอย่าทำอะไรสีเทาไม่อย่างนั้นนะมันจะมีเกณฑ์ถูกจับไม่อย่างนั้นมันจะมีเกณฑ์เกิดปัญหาตามมานะชาวพิจิกต้องระมัดระวังและรอบคอบให้ดีดาวพระราหูหมายถึงมายานะคะดาวพระราหูหมายถึงความบันเทิงก็ได้โคจรเป็นอริแบบนี้งานใดที่ออกจะแบบ เล่นๆหน่อยนะคะสนุกเอาความสนุกสนานเป็นหลักอันนี้ยังไม่เหมาะยังไม่ควรสักเท่าไหร่เอาความจริงจังเข้าไว้นะคะทำอะไรให้จริงจังให้มุ่งมั่นเข้าไว้นะสำหรับชาวพิจิกนะแล้วก็อย่าลืมว่าอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจสีเทาอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเอกสารหรือข้อมูลหรือว่าบุคคลที่ทำอะไรเกี่ยวกับสีเทาๆมากๆมันจะ สร้างปัญหาบางอย่างมาสู่ตัวเรานั่นเองนะคะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะดาวความรักโคจรอยู่ในเรือนกัมมะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนรักผ่านทางการเรียนการงานเป็นลูกค้าหรือเป็นเพื่อนสมัยเรียนหรือว่าอาจจะเป็นถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาก็อยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยเดียวกันหรือไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างแล้วก็เจออะไรอย่างเงี้ยนะคะคือมันจะมาในรูปแบบของการเรียนหรือการทำงานนั่นเองนะคะถ้าใครมีคู่มีคนรักอยู่แล้วจะได้คู่เกื้อกูลเรื่องงานดีมากคอย support คอยสนับสนุนคุณในเรื่องของการงานดีเลยนะคะ เรื่องสุขภาพและอุบัติเหตุบ้างนะคะ ในระยะนี้ต้องระมัดระวังพวกโรคเก่าๆ ใครที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นความดันเบาหวาน ระมัดระวังให้ดีควบคุมน้ำตาล ดูแลระบบไหลเวียนของเลือดให้ดี ความดัน อย่าพยายามเครียดนะคะ ส่วนใครที่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีก็อย่าชะล่าใจ มีเกณฑ์ที่จะเจ็บไข้ไม่สบายเป็นหวัดเป็นไข้หรือติดโควิดได้นั่นเองค่ะ ก็คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ